คนมาถึงมุกดาหารแล้วมาดูแม่น้ำโขงกันจะสวยมากเลยทุกคน <coughs> แม่น้ำโขงตรงข้ามมุกดาหารนะคะ ทุกคนฝั่งนี้มุกดาหาร ฝั่งโน้นเป็น ฝั่งลาวค่ะทุกคน มามุกดาหารทั้งที แล้วก็แวะชมบรรยากาศสักหน่อยค่ะ สวยมากเลยนะทุกคน วันนี้แดดฝนไม่ตกเลย แดดจ้าเลยตลอดทั้งวันเลยวันนี้ สวยท้องฟ้าก็สดใส บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เรามาเราพอดูแม่น้ำโขงเสร็จแล้ว เราก็แวะดูตลาดเขาขายขนมค่ะเต็มเลยทุกคนขนมเยอะมากเลย มีทุกอย่างเลย มีทั้ง ขนมของขบเคี้ยวอ่ะทุกคนเยอะมากเลย ใครผ่านมาแถวจังหวัดมุกดาหารแวะมาชมได้นะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ ตลาดอินโดจีนค่ะทุกคน ขนมเยอะแยะไปหมดเลย ของกินของขบเคี้ยว ถ้าใครชอบนี้ นั่นเลยนะคะ แวะเลยต้องจัด ขนมมีสามถุงร้อยมีถุงละร้อยมีหมดเลยค่ะ เลือก หลายอย่างขนมเขาเยอะมากเลย มาใครมาเมืองมุกดาหารแล้วไม่ผิดหวังค่ะ ตลาดอินโดจีน มีแต่ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่กินได้หมดเลย มีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อดใจไม่ไหวเลยซื้อเต็มถุงเลยค่ะทุกคน มีของน่ากินทั้งนั้นเลย